อ้าวว่าไงเพื่อนนุ้ย อ้าว ทำไมอ่ะ
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้งใครหามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ
คนละเพลงแล้ว ทำไม่ทำเพลงเนี่ยไม่ทำฮะด่ากูเป็นเพลงไงเออใช่จะด่ามึงเป็นเพลง
ก็นุ้ยพูดมากอะทำไมมันคนที่พูดยากอะสงสัยเจอกูลูกว่ายัดแม่ต้องโดนตีนกูรูปหน้าและไอ้เฮียไม่ใช่ไปเล่นพ้องเขาเนี่ยถึงตากูเล่น
ไอ้โบ๊ท ทำไมมึงรวยอวดรวยนักเหรอฮะ ฮะมึงอวดรวยนักเหรอ มึงต้องโพสอะไรอย่างเงี้ยฮะมึงอวดรวยนักเหรอฮะ
กูอยากจะรู้ว่าลามสวยแล้วคุยอะไรอะคำสวยแล้วคุยอะไรอะ
เฮ้ย ไอ้โบ๊ท มึงมาอีกแล้วเหรอไอ้นุ้ยมึงมาตลอดกูจะนั่งทำงานอะไรของกูเนี่ย กูจะมาอีกแล้วทำไมฮะอะไรจะพูดว่ามาฮะ มึงดูคน follow มึงแค่ไหร่จิ๊บจิ๊บน้อยๆ20-30ดูกูเป็นล้านกูดังปะล่ะกูดังเป้าทำไมกูมี200-300แล้วมึงจะทำไมมึงมีเป็นล้านก็เรื่องของมึงฮะ จอกนะเพื่อนมึงอะไรไปแหละ เดี๋ยวกูมีอะไรจะบอก
ก็ถูกที่วิวมันไม่ได้วัดถึงคุณภาพแต่ว่ามันพอจะบอกได้ว่ามึงกับกูอยู่ห่างกันคนละชาติแม่
ครับขอโทษ กูมีอะไรจะบอกอย่างหนึ่ง นะฟัง
เสียแรงที่เจอหน้ามึงแล้วมีมารยาทอยากได้เพลงที่กูเลยต้องปล่อยสัตว์หางออกมาอาละวาด
ไอ้โบ๊ท ทำไมมึงไม่โพสอะไรมั่งเลยวะไม่พิมพ์อะไรมั่งเลยวะใน Facebook อะมึง Facebook มึงปล่อยล้างตลอดเลยนะแล้วจะมีสาวๆมาหามึงเหรอไอ้โบ๊ทฮะ
มึงรู้กูไม่เคยอยากจะดิสไม่เคยอยากพิมพ์อยากโพสต์ไม่อยากอะไรเลยสักนิดกู
ไอ้โบ๊ท มึงคิดว่าพระเจ้ามีอยู่จริงปะวะพระเจ้าอะพระเจ้าเลยมึงคิดว่ามีอยู่จริงปะอยู่จริงนะเพื่อน สำหรับกูว่าแม่งไม่มีอยู่จริงว่ะบนโลกเนี่ย แม่ง บ้าบอคนละครั้ง
คิดให้ดีก่อนพูดถึงพระเจ้ามึงพูดถึงอิลสลิกกูถามจริงๆมึงเคยชนะเปล่า
ขอโทษครับ นะไป อย่าลืมไปกด subscribe ช่องผมด้วย อย่าลืมไปกด subscribe ด้วย Boatzatv อ่ะไปด้วยไปกดด้วย Boatzatv เหรอ รู้จักเปล่า ฮะ รู้จักเปล่าไปกดด้วย ไม่รู้จักว่ะ เดี๋ยวไปกด sub ให้โอเคป่ะนะลงพูดวันพฤหัสเวลาประมาณ 10:30 นเขาก็ลงแล้วโอเค คลิปนี้ทำเพื่อความตลกเท่านั้นนะ โอเคเปล่านุ้ยโอเคป่ะ โอเค ฝากไปกดติดตามด้วย Boatzatv นะโอเคไปแล้วกูจะไปฟังเพลงต่อ
ก็นุ้ยพูดมากอะทำไมมันคนที่พูดยากอะสงสัยเจอกูลูกบ้ายัดแม่ต้องโดนตีนกูลูบหน้าและไอ้เฮียไม่ใช่ไปเล่นพ้องเขาเนี่ยถึงตากูเล่นบ้างเก็บปามกลับไปเล่นบ้องแล้วไม่ต้องคล้องแล้วโดนกูเล่นหน้ากูอยากจะรู้ว่าลามสวยแล้วคุยอะไรอะคำสวยแล้วคุยอะไรอะพี่กูท้ามึงมวยกูถามมึงตรงกูคุยอะไรอะขอพี่กู6 ล้านนี่มึงเป็นฟอยถูกไหมบาร์นี้คงเดากันถูกว่าได้แค่ฟอยดูดไอซ์